โอ้รอบนี้เจอป้าแตนด้วยค่ะ
เด้อพี่น้องเด้อ
ถ้ามันออกมาจังเบิ่งเอาเนาะ
ป้าแตนได้สักใบหรือยัง
มันบอกมากอ่ะจังเบิ่งเอา
เลขออกที่ลุงกับป้าอีกแล้ว
จังเบิ่งเอาว่าซั่น
ป้าแตนได้สักใบหรือยัง
จะเหลือแล้วกลับมาช้าขนาดนี้
อันนี้ค่อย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 ซื้อนะค่อยคุยกับพี่แอนอยู่นะว่า
อ่า
ค่อยก็ฟังเกี่ยวกับลุงไงฟันอะไรไม่รู้ตอนนั้น
ค่ะ นี่นะคะ
ก็เลยซื้อเลขสิบเจ็ดมาอยู่แต่ก็หาไม่เจอตอนนี้ไม่ค่อยไปหาใหม่แต่อันนี้ก็
นี่นะคะ FC
ข้างหลังคือยัง
ออกไปแล้ว
นี่ค่ะ ลุงบอกว่าไม่ได้จองนะคะ
ตัวกลับ
ตัวกลับมามาเป็นใช่ใช่เอกชนเอกชน
เอกชน
บอกมาซื้อกลับไปแล้ว
มากลับหน้ากลับหลัง
ซื้อกลับไว้แล้วยังสี่แหม
ลอตเตอรี่นะบอก
หมายถึงตัวกลับเราก็ต้องซื้อ
กลับลอตเตอรี่
ตัวกลับ
อืม
กลับ
บนละ
ลอตเตอรี่
บ่แม่น
สิมาเว้า
พูดเล่นนะครับ
เขาก็ว่าเขาสิไปไปลุง
ในพวกงามอยู่บ่เรียก
ลุงมนบ่มาลุงมนสายยิงไม่มาเลย
เมื่อกินข้าวนะ
พอดีเห็นได้ลูกมึงนี่น่ะ
เขาจับไปเลยนะให้เมื่อกินข้าวนะ
อืม
แม่นบอก
หืม
ใบนะดิซื้ออยู่ทางหน้าร้าน
ไม่ได้จำให้คนขายบ่
เขาคนขาย
โอ้ยพวกคุณได้แล้ว
แปด
เนาะ
แปด
อ้าวลุงไม่ได้ทีนี้พ่อฟื้นได้แทน
ลุงยังไม่ได้สักใบเลยบอก
ได้
เตางอยมีขายอยู่นะ
อุ้ยแบ่งกันก็ได้ป้าแตนแบ่งกันก็ได้
ป้าแตนได้กี่ใบป้าแตนได้กี่ใบ
ไปยังคิดว่าออกเดี๋ยวค่อย
ค่อยหายังไม่เห็น
ค่อยซื้อไม่ใช่ตัวนี้เลย
โอ้ยังบ่เบิ่งเว็บมาก่อนฟ้า
อย่าลืมนะเลขนี้นะพี่เนง
เฮ้ย
นี่
เลขมีเดย์จักรยานไง
เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์
ห
เนี่ยเจ็ดศูนย์เลย
ค่ะ
มามื้อนี้
หวยน่ะมันไม่ไปไหนหรอกมันอยู่วนเวียนอยู่ที่ลุงนี่แหละ
นี่ละหมุนอยู่นี่ละ
เวียนอยู่
เอาไปช่องงอนกับช่องมา
มีตังก็แบบซื้อ
ช่องหาผมหงอก
แต่ว่างวดนี้ข่อยว่าความมั่นใจสองสามมากเลย
ป้าดไปส่องผมหงอกเพิ่นแม่พี่น้อง
ผมหงอกผมแดงขาวผมโทน
เพิ่นไปทาสีมา
ยังเหลืออีกยังเหลืออีกเว็บหนึงยังบ่เบิ่ง
ช่อง ช่องของหงอก
เอออยากให้ลุงไปเอ่อทำความหล่อใหม่
สวย
อ่านะคะ FC นี่ก็คือป้าแตนว่า
หาเบิ่งกันเด้อเทียมันเหลือ
อ่าๆๆป้าแตนว่าจะไปหาแล้วนะคะ
ไปหาหวยที่ซื้อไว้นะ
นี่นะคะ
ซื้อไว้แล้วตัวนี้
อ่ะรีบเลยนะคะ FC
ขอให้ FC ทุกท่านนะคะ มีโชคนะคะวันนี้นะคะเนาะขอได้โชคใหญ่กันเด้อ
นี่รู้ว่าประทับใจรวด
จะออกที่ลุง
ปูนมาจากโมงบ่มื้ออื่นบ่
โชคดีนะคะ โชคดีค่ะ เลขนำโชคนะคะ
ตีแบบไว้บอค่ะบ่ได้ตี
บ่บอกกูต่อสู้
บ่บอกคู่ต่อสู้
ป้ายทะเบียนใหม่ของลุงป้านะคะ เป็นรถตู้นะคะ ป้ายทะเบียนจาก
การหากิน
0882 บอกอันแรกอันแรก
เสี่ยงโชคเอา
อืมตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น 178 17วันเกิดลุง 08 เดือนสิงหาลุงบอกค่ะ
เป็นการชี้.